โอ้โห <laughs> ไม่มีแสง แสงสว่างไม่มีเลย ไฟมึงลิบหลี่เหลือเกิน โอ้ยตายแล้ว มาครับทุกคน วันนี้นี่เราอยู่กับ Octopath Traveler นะฮะ อันนี้มันไม่ใช่เวอร์ชัน PC นะ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชันโทรศัพท์มือถือนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับผม กาชา วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันเพราะมันเพิ่งอัปเดตมาใหม่สำหรับวันนี้ รู้สึกว่าน่าจะเป็นตู้ rerun นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็น rerun แบบกลุ่ม มีตัวใหม่มาด้วยแหละ อันเนี้ยเป็นตัวใหม่ แต่อ่าน skill นะ ผมเดี๋ยวดู skill ผมอ่าน skill คร่าวๆแล้วอ่ะ มันเป็น dancer มันคืออาวุธมันเป็นพัด แล้วก็ผมว่า skill มันก็ระดับนึงอ่ะ แต่ว่าถามว่าน่าสนใจ 100% ไหมก็ยังไม่เชิงว่าน่าสนใจ 100% สักเท่าไหร่ skill ติดตัวมันก็มี Recover กับ Re BP BP ก็คือเวลาสู้มันมี point ใช่ไหมครับผม มันก็จะรีทำให้เราออก skill ได้เร็วขึ้นอะอะไรประมาณนั้นที่เหลือมันก็ป้องกันธาตุทั่วไป skill ulti ก็เป็น buff Awake นี่ไม่ต้องพูดถึง Awake มันก็คือทั่วๆไปแหละอาจจะมี detail ของถ้าไปเปิดได้ขั้น4อ่ะก็ได้ประดับมา แต่ไม่ถึงหรอก <laughs> ถามว่าตัวมันน่าสนใจว่ามันเท่ดีเหมือนกันนะ ดูทรงผมมันแล้วอะไรแล้วมันโจ๊กเกอร์ไง is a joker มันเท่ดีนะ แต่เอาไว้ก่อน ที่สนใจในตู้นี้อัปเดตมารอบนี้คือตัวนี้ฮะไซรัส นี่ไซรัสนี่ ได้ยินเสียงร่ำลือมาตั้งแต่เปิดเซิร์ฟแล้วว่ามันดี แต่ผมเพิ่งเห็นว่ามันดีตรงที่ว่า โอ้โห มันมาสามธาตุเลยไซรัสอะไฟน้ำแข็งสายฟ้า ในตัวเดียวสามอันแรกเนี่ยเป็น skill เดียว แล้วก็สาม skill สุดท้ายนี่มันจะเป็น skill กลุ่ม แล้วก็เป็น skill กลุ่ม3ฮิตซึ่งดีมากบอกเลย skill passive นี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ถ้าพูดถึงนะ ก็คือมันจะกันธาตุอ่ะกับจะส่องให้ดูให้เห็นว่าศัตรูน่ะแพ้ธาตุอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็น่าสนใจอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันในทีม นี่ skill ultimate ก็เป็น skill แบบโจมตีสามธาตุอะยังโหดอะโอเค เพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็จะมาสุ่มกันดูซิว่าเราจะได้ไซรัสไหม ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นตู้แบบ step นะครับผมก็คือพอครบ step ที่ 5 มันการันตี 5 ดาว แต่ว่ามันก็จะสุ่มออกนะ มันจะสุ่ม 1 ใน 4 ตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลุ้นกันนะครับ อ่ะ ไปเลย มาเถอะมาเทมาเท นานเชีย โอ้โห ไฟดวงน้อย ไม่ได้มีความแบบ น่าตื่นเต้นเร้าใจเลยอะ แสงไม่มี skip แม่งเลย นะ ค่ะ4 ดาว 3 ดาวเพียวๆล้วนๆ ก็ไม่ได้หวังอยู่แล้วล่ะ แต่นี้ใช้ดาวใช้เพชรน้อยนะครับผมให้ดูก่อนนะ ผมลืมบอกไปว่า อันเนี้ย คือมันเหมือนเป็น5 ดาวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เก่งอ่ะ แต่มันไม่ได้เป็นแบบ limited มากหรือมันไม่ได้เป็นตัวใหม่เนาะมันเป็นตัวเก่าแล้วอันนี้เป็นตัวใหม่มันก็จะใช้แบบเนี้ย มันจะต้องใช้เพชรประมาณ150แต่เนี้ยเขาใช้แค่100เดียวนะฮะผมก็ดีไป แต่ว่าตรงอื่นก็ยังใช้300เหมือนเดิมนะ แค่ลดแค่1กับ2 step 1กับ step 2เฉยๆ แต่มันก็มีโอกาสลุ้นนะ ถ้าพูดถึงอ่ะ มันไม่ได้ว่า โอ้โห มันต้อง ไป รอ step 5มันถึงจะออก เพราะว่าผมเคยออก step ตั้งแต่ step 1 step 2แล้วได้เลยก็มี แต่ว่าอันนั้นมันคงโชคดีโคตรๆอ่ะ อันนี้โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค แห้งๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ไป step ที่3ครับผม การันตีได้ไอ้ที่ up level 20 อัน มา 30 มาก่อนเลยได้ไหม แบบจะได้เก็บเพชรเก็บอะไรไว้ เฮ้ย มาว่า อย่างเงี้ยคือมาแน่ ทองแน่ 5 ดาวแน่ๆ เฮ้ย มา step 3เลยเจ๋งว่ะ มาเลย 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 ถ้าแบบได้สัก ปลดได้ด้วยก็เลยจะยิ่งดีนะ
私にふさわしい人
ผ่านไป
いるかしら。
ไม่ใช่
俺は完璧な
เออ รู้แล้ว โอ้โห จะมาตัวที่เท่าไหร่วะเนี่ย3ตัวแล้วเนี่ย มาว่าตัวที่4ไซรัสมันอะไรวะ
ただの執事で
ใช่ไหม
ますよ。
ไม่ใช่วะ
ヒースコート。
ไปได้พ่อบ้านที่ไหนมาวะเนี่ย ตัวนี้ไม่รู้จัก เป็นโจรด้วยอาชีพโจรด้วย ชื่ออะไรวะเนี่ย คือที่ผมไม่กด skip เนี่ย เพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะออกแบบ5ดาว2ตัว3ตัวก็มีนะ ผมเคย5ดาว2 ตัวอยู่อะ
いい解いてあげるわ。
แต่ว่านั้นคงโชคดีเกินแล้วมั้ง
おお、君も
มาอีกสักหน่อยไหม
商談成立だな。
ไม่วะ
みんなのために。
หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว โอเค มันชื่ออะไรวะเนี่ย Hard Code เหรอ ตัวนี้ยังไม่เคยเห็นด้วย ตัวใหม่ เอามา อย่างน้อยก็5ดาว 5ดาวมีด ต่อไป step 4ถ้ามาช้าสักขนาดนี้พี่แบบ มีโอกาสนะเนี่ย มีโอกาสจะทองนะถ้ามาแบบนี้ มีโอกาสไหม ไม่งั้นอาจจะได้4ดาวที่พัฒนาเป็น5ดาวได้
立派な。
金が必要だ。
4 ดาว
素敵な旦那様はいる。
おお、君も遺跡。
มันก็ถ้า4ดาวมันก็จะซ้ำๆแล้วนะ
新しい人生。
金が必要だな。
มีไหม 4ดาวครึ่ง 5ดาวอะไรก็ว่าไป
金が必要だな。カルツ義賊団の名を
私は。
จะไม่มีจริงเหรอ
君の話を聞かせてくれ。
มาให้ผมลุ้นเฉยๆเหรอ มาดิ โอ้โห แล้วจะมีแสงกระจายเป็น ซีกๆเพื่ออะไรวะ มา แต่เนี้ยการันตี5ดาวแน่ๆ เยอะ ขอเป็นไซรัสได้ไหม เนี่ย อันเนี้ยการันตีแน่ๆ เนี่ย ทอง แต่เนี้ย จะไซรัสไหม อยากได้ไซรัส ขอไซรัสเถอะ เถอะนะ เถอะนะจ๊ะ
金が必要だな。
いつか必ず。
มีนา
商談成立だな。
บาลาด
魔物の気配を探りたい。
อัสแลน
握るべきは
เฮลกา
拳ではないのです。
聖火の教え
ลาโมนา
解いてあげる。
ยังอีกเหรอ
君の話を聞かせてくれないか。
โอ้ ลูเซต้า
手伝ってやる。
ยังอีก โอ้โห มาตัวสุดท้ายเลยไงวะเนี่ย เดียโก้ ไซรัส
頑張ります。
ไม่ใช่แล้ว เสียงไม่ใช่แล้ว กูว่าแล้ว โอฟิเลีย
加護と祝福のあらんことを。
โอฟิเลียว่ะ อยากได้ก็อยากได้นะ แต่เพชรก็จะหมดอะไซรัสเอ้ย ไซรัส อ่ะ มาตู้นี้ก่อนแล้วกัน ก็ อัปเดตมาใหม่เนี่ย ก็มันมีแบบ เคลียร์ quest เนื้อเรื่องแล้วก็ได้อันนี้มาเปิดฟรีนะครับผมก็เหมือนกัน rate rate 5ดาวจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 นะครับผม ตู้นี้ก็มีไซรัสเหมือนกันนะ เพราะงั้นก็ไหนมาลองดูอีกที เดี๋ยวค่อยไปเปิด step แล้วกัน เอาตู้นี้ก่อน มันมีอยู่สัก30 30ก็รอลุ้นดูว่าจะออกไหม โอกาสออก 0.5 ถ้าออกตู้นี้นี่ฮาเลยนะ มาเหมือนให้ลุ้นน่ะ มาเหมือนให้ลุ้นน่ะ
旅の中で
ข้ามเลยไหม skip เลยแล้วกัน
腕を磨
ไม่มี ซ้ำหมดเลย มา 20ทองหน่อย ทองหน่อย ทองนะ โอ้โห <laughs> ไม่มีแสง แสงสว่างไม่มีเลย ไฟมึงลิบหลี่เหลือเกิน โอ้ยตายแล้ว ไปเลยข้ามเลยไฟลิบหลี่แล้วขนาดนี้ แสงไฟแทบจะมอดดับเลยอะ มาสุดท้ายครับ ทอง ขึ้นท้องหน่อยสิ เฮ้ย แต่ดูเหมือนแสงมันกระจ่างกว่าเดิม ไหนสิ หมุนออกมาทอง ทองมา ไปสคริปต์เลย เศร้าใจว่ะ เศร้าใจว่ะ เศร้าใจ เศร้าใจ อยากได้ไซรัสได้โอฟิเลีย แต่ก็ตัวใหม่นะ ถ้าพูดถึงก็โอฟิเลียผมก็เพิ่งได้เหมือนกัน แต่ตู้นี้ได้ครบเกือบหมดแล้ว เหลือแค่ตัวมีดอย่างเดียว 200 300 ได้3 ได้3 step ถ้าเปิดก็จะได้ประมาณ3 step ซึ่งมันไม่ถึงไอ้นู้น มันต้องเก็บอีก600มันถึงจะได้ step 5ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้รอดูก่อนแล้วกัน ในตัวใหม่กับเปิดกิจกรรมใหม่ ก็ประมาณนี้ครับผม ไม่รู้ว่ามีใครเล่นเหมือนเราหรือเปล่านะครับผม Octopath Traveler ก็เป็นเกมที่เล่นเพลินๆนะครับผม มันไม่ใช่เกมแบบสายต่อสู้แบบแอคชั่นอะไรเงี้ยนะ มันเป็นแบบเกม turn-based อ่ะ มันก็จะออกแบบแนวๆแบบ มันก็เฉพาะทางนิดนึงนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นนะครับผมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมออกมาแนะนำสูตรจัดทีมให้ผมหน่อยก็ได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ